เป็นพระดีพระเหนียว ที่สายภาคกลางเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้จัก องค์นี้เป็นพระปิดตาหัวจรวด จัดว่าเป็นพระเก่าถือว่าเป็นพระเก่าเลยสร้างในปี 2514 พิมพ์หัวจรวด ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยัน อะอุอะนะ มีการเทหล่อแบบหล่อโบราณ องค์นี้คือพระปิดตาพ่อท่านสอน นะเป็นเนื้อทองผสมนะครับวัดปิยารามอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี ถือว่าเป็นพระสายเหนียวทางใต้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยครับต้องบอกเลยว่า ยังไม่แพงยังไม่แรงขึ้นมาทางภาคกลางเนี่ยน้อยมากนะเพราะเป็นพระ หวงถิ่นนะคนพื้นที่เขาก็ต้องหวงแหนราคาเล่นหาเนี่ยก็อยู่หลักพัน นะสำหรับพระแบบนี้พระปิดตาของพ่อท่านสอนนะเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ